คุณผู้ชมคะและสำหรับโลกยุคหลังโควิด -19 ขณะนี้เริ่มพูดกันแล้วนะคะว่าทั่วโลกจะต้องปรับตัวกันอย่างไร ติดตามคิดยกกำลังสองดิฉันคุยกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องเร่งถอดบทเรียนและปรับตัวกันทั้งโลกเลยนะคะเพื่อที่จะรับมือกับโลกยุคหลังโควิด -19 สัปดาห์ที่แล้วได้รับทราบกันไปแล้ว 5 บทเรียนที่เกิดขึ้น วันนี้บทเรียนที่เหลือบทเรียนที่ 6 ถึง 10 คืออะไร คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ คงจะต้องเร่งถอดบทเรียนกันเพื่อรับมือโลกยุคหลังโควิดนะคะอาจารย์
ครับเพราะฉะนั้นขอเอามาเล่าต่อนะครับว่านักคิดสำคัญนะครับคิดเรื่องโลกหลังโควิดไว้ว่ายังไงครับตอนที่แล้วเราพูดกัน5บทเรียนครับวันนี้ขอมาต่อ6ถึง10ครับ
ก่อนที่จะไป6ถึง10นะคะมาย้อนดูว่าบทเรียนที่1ถึง5นี่คืออะไรบ้างค่ะ
ครับอย่างแรกนะครับโรคระบาดกำลังจะมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวป้องกันไว้อันที่2ก็คือการรับมือกับวิกฤตอย่างโรคระบาดนะครับคุณภาพของภาครัฐสำคัญกว่าขนาดครับกลไกตลาดไม่สามารถแก้ไขปัญหาของโลกได้สร้างความเหลื่อมล้ำมากขึ้นเพราะฉะนั้นบทบาทของรัฐต้องมีมากขึ้นครับผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็นคนที่สำคัญที่เราต้องฟังแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญต้องเข้าใจประชาชนต้องสื่อสารประชาชนให้ดีด้วยครับสุดท้ายครับโลกกำลังจะเปลี่ยนไปสู่โลกดิจิทัลครับต้องเตรียมตัวรับมือให้ดีครับนี่ก็คือ5บทเรียนแรกจาก Fareed Zakaria ครับ
แล้วบทเรียนที่6คืออะไรคะอาจารย์
สุดท้ายแล้วนะครับมนุษย์ของเราก็เป็นสัตว์สังคมครับเพราะว่าตอนเกิดโควิดเกิดโรคระบาดนะครับในเมืองใหญ่ๆก็จะเกิดเหตุโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาครับว่าคนอพยพจากใจกลางเมืองนะครับออกไปคนก็ไปคิดว่าสงสัยเมืองตายแล้วนะครับแต่ก็ปรากฏว่าวิกฤตที่ผ่านมาในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้โรคระบาดในอดีตนะครับในประเทศตะวันตกสุดท้ายเมืองฟื้นกลับมาครับทั้งนี้ก็เพราะว่าการอยู่ในเมืองนะครับสำคัญทำให้เราได้เจอคนแบบพบปะซึ่งหน้านะครับทำให้เราทำงานมีประสิทธิภาพดีขึ้นได้ความคิดใหม่ๆครับและในเมืองก็มีโครงสร้างพื้นฐานนะครับมีไฟฟ้าน้ำประปาดีกว่าเพราะฉะนั้นคนก็อยากอยู่ในเมืองกันเพราะฉะนั้นถึงอย่างไรเมืองก็จะกลับมาแล้วปัจจุบันก็มีหลายเมืองครับที่พยายามออกแบบเมืองนะครับให้เป็นเมืองที่เหมาะกับการอยู่อาศัยของโลกหลังโควิดมากขึ้นตัวอย่างที่ขอยกมาเล่ากันฟังก็คือปารีสครับซึ่งนายกเทศมนตรีคิดจะออกแบบเมืองซึ่งไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนในเมืองปารีสนะครับจะสามารถเดินหรือขี่จักรยานไปทำธุระสำคัญสำคัญในชีวิตได้ภายใน15นาทีครับ
แต่อีกด้านหนึ่งปัญหาในเชิงโครงสร้างอย่างเรื่องของความเหลื่อมล้ำจะยิ่งหนักมากขึ้นไหมคะอาจารย์
คงจะเป็นเช่นนั้นนะครับเพราะว่าโควิดนะครับจะต่างจากโรคระบาดในอดีตนะครับที่เคยทำให้คนเท่าเทียมกันมากขึ้นเพราะว่าคนจนคนรวยตายเหมือนกันหมดจากโรคระบาดแต่พอโควิดเกิดขึ้นนะครับปรากฏว่าทำให้คนตายมากโดยเฉพาะคนที่เป็นคนจนนะครับ ในประเทศอย่างแอฟริกานะครับก็จะเห็นว่าขาดแคลนยาขาดแคลนโรงพยาบาลนะครับประเทศอย่างซูดานใต้นะครับในแอฟริกา Zakaria บอกว่าเป็นประเทศที่มีจำนวนรองประธานาธิบดีมากกว่าเครื่องช่วยหายใจครับเพราะฉะนั้นโควิดมาก็ทำให้คนเสียชีวิตกันเยอะครับ และประเทศกำลังพัฒนาประเทศยากจนนะครับส่วนใหญ่ไม่สามารถล็อกดาวน์ได้เพราะว่ารัฐบาลไม่มีเงินไปชดเชยเหมือนประเทศพัฒนาแล้วคนก็จะเดือดร้อนกันมากกว่าโดยเฉพาะประเทศที่เป็นประเทศที่พึ่งพาการท่องเที่ยวสูงๆคือประเทศในหมู่เกาะต่างๆนะครับยากจนอยู่แล้วแล้วพอนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศหายไปคนก็จะเดือดร้อนกันเยอะครับในขณะเดียวกันธุรกิจใหญ่ๆกลับเติบโตได้แบบก้าวกระโดดนะครับในช่วงที่โควิดระบาดเพราะฉะนั้นโควิดจะมีผลในการเร่งความเหลื่อมล้ำให้เกิดขึ้นในโลกมากขึ้นครับช่วงโควิดนะครับจะเกิดเหตุการณ์ที่หลายประเทศจะพบว่ายาขาดแคลนหน้ากากขาดแคลนถุงมือขาดแคลนใช่ไหมครับจึงคิดว่าไปพึ่งการนำเข้าจากต่างประเทศนั้นสงสัยใช้ไม่ได้แล้วน่าจะมาผลิตเองก็จะมีตัวอย่างหลายประเทศนะครับฝรั่งเศสอเมริกานะครับจะคิดผลิตของพวกนี้เองแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับตัวผมเองแล้วก็ตัวผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็คิดคล้ายกันว่าสุดท้ายโลกาภิวัตน์ก็จะกลับมาครับอย่างภาพที่เราเห็นนี้นะครับถ้าเกิดเราวัดโลกาภิวัตน์จาก การค้าระหว่างประเทศนะครับเราจะพบว่าแม้ว่าบางช่วงเวลามันจะมีขึ้นขึ้นลงลงแต่ในระยะยาวมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเช่นเดียวกันกับรอบนี้ครับเดี๋ยวโลกาภิวัตน์ก็จะกลับมาครับเพราะว่าการจะไปผลิตของเองทุกอย่างมันจะแพงเกินไปวิธีการที่ถูกกว่านะครับสมมุติเราอยากได้หน้ากากอนามัยนะครับเราอยากได้เครื่องช่วยหายใจนะครับก็คือเราไปซื้อมาตุนไว้ก่อน ไม่ได้แปลว่าเราต้องตั้งโรงงานผลิตเองในประเทศซึ่งมันจะไม่คุ้มและมันจะแพงแล้วเผลอๆเกิดวิกฤตรอบใหม่มันจะไม่ใช่โรคแบบนี้ซึ่งหน้ากากแบบนี้เครื่องช่วยหายใจแบบนี้มันจะเป็นประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีกว่าถูกกว่าก็คือการค้าระหว่างประเทศครับและที่สำคัญต่อให้การค้าสินค้าเกิดขึ้นได้ยากขึ้นแต่การค้าบริการผ่านออนไลน์มันยังจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาครับบทเรียนที่9นะครับก็บอกว่าต่อไปโลกจะเข้าสู่โลกขั้วอำนาจ2ขั้วคือสหรัฐอเมริกาและจีนครับจริงๆแนวโน้มนี้มันก็เห็นมาชัดก่อนโควิดแล้วนะครับแนวโน้มที่ว่าก็คือสหรัฐอเมริกาเริ่มเสื่อมถอยลงนะครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะปัญหาการเมืองภายในสหรัฐอเมริกาอย่างเช่นเหตุการณ์บุกยึดรัฐสภาสหรัฐซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี้นะครับตัวนี้เองก็เป็นตัวที่ชี้เห็นว่าอเมริกาอ่อนแอลงประเทศอื่นๆเข้มแข็งขึ้นอเมริกาจะไปสั่งใครเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้จะยากแล้วนะครับแม้ว่าอเมริกาจะยังเข้มแข็งที่สุดในเรื่องของกลาโหมในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับแต่ว่าสุดท้ายโลกจะกลายเป็นโลกสองขั้วครับ จีนกับสหรัฐยุโรปซึ่งเคยมีอำนาจอยู่ก็เสื่อมถอยลงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นสองขั้วจีนกับสหรัฐสองขั้วถึงยังไงก็คงต้องแข่งขันกันแต่การแข่งขันกันคงไม่ได้แปลว่าจะทำสงครามกันหรือแม้กระทั่งจะต้องทำสงครามเย็นต่อกันเสมอไป อาจจะอยู่ร่วมกันได้แข่งกันในบางเรื่องร่วมมือกันในบางเรื่องก็ได้ครับ
แล้วบทเรียนสุดท้ายนะคะอาจารย์จะเกี่ยวข้องกับความเปลี่ยนแปลงของการเมืองโลกอย่างไรคะอาจารย์
ครับสุดท้ายนะครับ Zakaria ซึ่งก็คือนักวิเคราะห์แล้วเขาเติบโตมาจากการวิเคราะห์การเมืองระหว่างประเทศเขาก็บอกไว้ว่าระเบียบโลกใหม่นะครับจะต้องอาศัยความร่วมมือกันของประเทศต่างๆเพราะฉะนั้นอย่างกรณีจีนอเมริกาแข่งขันกันแต่ก็ต้องร่วมมือกันเพราะว่าสุดท้ายปัญหาใหญ่ในโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาโรคร้อนก็คือโรคระบาดกับปัญหาโลกร้อนนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับไม่มีประเทศใดประเทศเดียวแก้ได้เพราะฉะนั้นจะต้องร่วมมือกันเช่นจะแก้โรคระบาดนะครับก็ต้องร่วมมือกันในเวทีขององค์กรอนามัยโลกนะครับและเช่นเดียวกันครับจะแก้ไข วิกฤตการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็ต้องใช้องค์กรสหประชาชาติเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่ประเทศต่างๆจะแยกตัวกันแก้ปัญหาเฉพาะประเทศตัวเองจะไม่มีทางประสบความสำเร็จได้จะสร้างระเบียบโลกใหม่ให้อยู่กันสันติสุขได้ต้องอาศัยความร่วมมืออย่างเดียวครับ
ไทยเองน่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรคะภายใต้การนำของโจไบเดนนะคะ
ครับคงต้องเตรียมตัวกันหลายอย่างเลยนะครับแน่นอนว่าสหรัฐจะกลับเข้าสู่เวทีโลกมากขึ้นนะครับความเผชิญหน้าสหรัฐกับจีนยังคงมีอยู่ซึ่งไทยจะต้องวางตำแหน่งของตัวเองให้เหมาะสมระหว่างสองมหาอำนาจครับซึ่งวันหลังคงมีโอกาสมาเล่าสู่กันฟังต่อไปครับ
ค่ะเอาละค่ะก็เป็นแนวทางที่จะเกิดขึ้นในบริบทระดับโลกเลยนะคะสำหรับการเตรียมพร้อมรับมือกับโลกยุคหลังโควิด -19 ซึ่งเกี่ยวข้องกับการวางยุทธศาสตร์ของประเทศไทยอย่างแน่นอนค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ